ที่นี่วัดบ้านเด่น เด่นสะหลีศรีเมืองแกนครับผม เอาบุญมาฝากนะครับ วันนี้มานั่งสมาธิมาร่วมบุญมาเดินเวียนเทียน ช่องริโชค เล่าเรื่องผี วันนี้มาเดินเวียนเทียน ให้ทุกคนอนุโมทนาบุญ ผมมองผ่านแว่นเรแบนนะ พระอาทิตย์เป็นวงแหวนนะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องนี้ จะจับดวงอาทิตย์เห็นไหม หรือว่าเป็นแค่แสงนะครับ เห็นไหม เห็นเป็นวงแหวนไหม เดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปนิ่งๆดูนะ เจดีย์ที่วัดบ้านเด่น เด่นสะหลีศรีเมืองแกน วัดบ้านเด่นดี เด่นสะหลีศรีเมืองแกน ครูบาเทือง นาทสีโล อันนี้นกหัสดีลิงค์ Hello, where you from? Hello, where you from?
England.
England. Welcome to Thailand.
Thank you.
Nice to meet you.
My first time.
Oh, how do you feel?
Very impressive.
Oh, okay.
It's beautiful.
Goodbye. It's beautiful. Okay.
Good to meet you.
ค่ะ Thank you. เขาบอกว่าเป็นการมาครั้งแรกของเขา ก็สุดแสนประทับใจนะครับ นี่สวยงามมาก เขาว่าสวยงามมากเลย Hello.
ก็ช่องเล่าเรื่องผีนะ ตรงนี้ทุกคนก็จะมาไหว้พระ มาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าลอยฟ้าได้นะครับผม ตรงนี้มาร่วมทอดได้ ส่วนข้างบน ตั้งแต่นี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือนศาลาส่วนด้านหลังนู้นที่ผมเดินมาก็คือ วิหารพระนอนตรงนี้ก็เขาเรียกว่าพระวิหารมาตามหน้าบุญ นะครับคือเชิญมาทำบุญอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีวิหาร ต่อถัดไปนั่นตรงนู้นก็กำลังทำอยู่นะครับผมแล้วก็วิวเป็นภูเขาสวยงามมากเลยนะ มาได้เลยส่วนตรงนี้ก็มาทำบุญได้อุ้ยคำหรือลุงคำก็จะทำหน้าที่ ในการแนะนำ ให้คนใส่ แบงค์ เข้ามา ในไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร ที่เสียบ ก็จะเป็นเหมือนร่วมทอดผ้าป่าลอยฟ้านะครับผมนี่ขึ้นไปข้างบนก็มาร่วมได้ทุกวันเลยนะครับได้ทุกวันเลย ส่วนด้านบนก็มีพระสวยงาม นะให้ไปดู อันนี้ในนามช่องเล่าเรื่องผีริโชคพามาเที่ยวนิดหนึ่ง ผมก็ไปเดินเวียนเทียนทำบุญร่วมบุญหยอดตู้ร่วมทอดผ้าป่าแล้วก็ นั่งสมาธิที่วิหารพระนอนเรียบร้อย อันนี้ก่อนกลับพามาดูตรงนี้คร่าวๆนะครับ และเดี๋ยววิหารที่มีสิงห์มีพระใหญ่ทางนู้นเสร็จแล้ว ผมจะพามาเที่ยวชมอีกครั้งหนึ่ง บ้านอยู่ใกล้ๆนะห่างไม่กี่กิโล ประมาณสักไปกับ10 กว่าโล สวยงามมากตอนนี้ก็มีขอเชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี แล้วก็มีขันใบใหญ่ขันน้ำมนต์ ตรงนี้ก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้ง ไม่เชิงหุ่นขี้ผึ้งน่าจะเป็นเรซินนะครับพระเกจิอาจารย์ต่างๆ ของไทย แล้วก็จะมีจุดที่เป็นตู้ เช่าเครื่องเช่า เช่าเหรียญ ไม่ใช่เช่าเครื่องเช่าเช่าเหรียญเช่าพระ นั่นคือครูบาเทืองณัฐสีโล เป็น น่าจะไม่เรียกว่าเป็นพระชั้นราชนะ หรือเจ้าคุณ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะถ้าไม่ใช่ขออภัย มีน้ำมนต์ให้เช่าไปเป็นสิริมงคลด้วย มีเทวดาที่มีหนวดที่อยู่ตามหน้าต่าง